ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ เลขเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และก็ขอบคุณทุกแนวทางทุกข้อมูลที่แบ่งปันมา ท่านผู้ชมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ด้วยครับท่านคลิปนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 1 มิถุนายนเราไปชมกันเลย เจ้านี้ครับป้อม ฝากมา4ตัว 4568 4568 ฝากมา4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลย ทุกแนวทางที่แบ่งปัน เจ้านี้ครับ ฝากมาแนวทาง หน่วยบน 617 คัด เลขดับแล้วเหลือ6ตัวเดียว ก็เป็นแนวทางหน่วยบน ต่อมาครับท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทางของหรั่ง เต็มเด่นรอสอนอบน ฝากมาหนึ่ง ฝากมาหนึ่งตัวเดียว อดีตที่แล้ว ก็ฝากมาเต็ม182ก็ผ่านเต็ม2ต่อมาครับ เจ้านี่ป้อม ฝากมาแนวทางดับบนและก็ดับล่าง 390571 21478913 6397 497315 578123 650731 เจ้านี้ครับ แมลงป่อง แนวทางเด่นสอนอบน6ตัว เจ้าของแนวทางก็ฝากมา945 823 945 823ฝากมา6ตัว เป็นแนวทาง ต่อมาครับ เจ้านี้ฤทธิ์ฝากมา3ตัว567 567อดีตที่แล้ว2 3 4 ผ่าน3แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา567เจ้านี้ครับนาคิโณ ล่าง4ตัว ใบนี้เป็นอดีตเก่าๆ6 5ผ่าน6ผ่าน6เราไปชมแนวทางใหม่ แนวทางเก่าที่แล้วนะ แนวทางเก่าที่แล้วก็ฝากมา4 5 6 9ก็ผ่าน9อดีตที่แล้วก็ผ่าน9เราไปชมแนวทางใหม่กันบ้าง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา2569 2569ฝากมา4ตัวเป็นแนวทางนาคิโนะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย ต่อมาเลยเจ้านี้ฤทธิ์ อีกหนึ่งแนวทาง เด่น3ตัว567 567อดีตที่แล้ว012แนวทางใหม่นี้ก็ฟังมา567 3ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาครับเจ้านี้ ฝากมาแนวทาง บนตัวเดียวเจ้าของแนวทางก็ฝากมา6 1ตัว ฝากมา6ตัวเดียวอดีตที่แล้วก็ฝากมา9 9ก็ผ่านหลักร้อย ต่อมาครับใบนี้ครับ คู่โต๊ดบน ฤทธิ์ฝากมา51 61 71 52 62 72 53 63 73ฝากมา9คู่ เป็นแนวทางคู่โต๊ดบน ต่อมาครับใบนี้เอ้ยฤทธิ์อีกแล้ว369 369อดีตที่แล้วก็ฝากมา369นะ ก็เน้นหลักร้อยเน้นหลักร้อย ฝากมา369ก็ขอบคุณแนวทาง ที่แบ่งปันมา ชมต่อกันไปนี้เลย ฝากมาเด่นบนตัวเดียวเจ้าของแนวทางก็ฝากมา6ฝากมา6 1ตัว ก็ขอบคุณมากเช่นกัน ถ้าผู้ชมท่านใดที่เข้ามาใหม่ๆแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลัง ใจด้วย ต่อมาใบนี้เลย ไก่ป่า ฝากมาบนล่าง970 971 709 097และก็คู่ล่าง55 56 25 26ฝากมา4ชุด4ชุด2ตัวแล้วก็4ชุด3ตัว ต่อมายายแมลงป่องอีกแล้วฝากมา แนวทางสนบน901 234 901 234สนบนก็คือ10หน่วยบน ฝากมา6ตัวเป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ยป้อน ฝากมา 2 4 2 7 2 8 2 9 3 4 3 6 3 8 8 4 8 6 8 7 9 6 1 4 1 6 1 9 0 2 0 4 0 6 1 0 9 5 2 5 4 5 9ต่อมาครับใบนี้ครับ เป็นทางของราง ฝากมา แต้มเด่นรอสอนอบน ฝากมาแต้ม5เต็ม7เต็ม5เต็ม7ฝากมา เน้น3เต็ม5 7 3รอง2 1 4 8ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ ทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม